สวัสดีกันครับทุกคน Zero Devil Time ขอยินดีต้อนรับสู่ผู้ชมทุกท่านเลย Naruto to Boruto Striker กันเป็นอีกเกมหนึงที่เรียกว่าสนุกสนาน อารมณ์เหมือนคุณอยู่ในนินจาในเรื่องนารูโตะกับโบรูโตะเลยอารมณ์ประมาณนั้นอะแต่รอบนี้เราก็จะเป็นเกมนินจาที่สร้างตัวละครได้ตามใจชอบ สามารถใช้วิชานินจาตามเนื้อเรื่องได้ตามใจชอบ ใครชอบแบบไหน ตามบายอิสระของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีอาจารย์ที่คอยฝึกสอนวิชาของเราอะตามสายที่มันเลือกมีได้จัดเอาไว้ บอกเลยว่าโคตรสนุกใครยังไม่มีเกมเนี้ยไปหากันมาเล่นซะ
What does
เราก็จะมาต่อกับ part ที่แล้วกันเลย ใครที่ยังไม่ได้ดู part ที่แล้ว ไปดูกดไลค์ subscribe แชร์ชวนเพื่อนของคุณอะมาดูกันเยอะๆ เพื่อไม่เสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยว่ารอบนี้ มันจะเป็นยังไงกันจะสนุกแค่ไหนแล้วเรื่องจะเป็นยังไง ไปกันเลย แล้วก็เกมนี้คุณสามารถต่อสู้กันเองรวมทั้งต่อสู้เป็นทีมได้ด้วย ใครชอบต่อสู้ ชอบนินจาบอกเลย ต้องมีไปดูกันเลย นี่คุณก็สามารถแต่งตัวได้แบบหลากหลาย แต่งได้อิสระตามใจชอบเลยนี่ บอกเลยว่าโคตรแจ่มแก้ว่างได้ดี นี่ก็คือที่เรียนกับอาจารย์ต่างๆ ที่เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบ เราก็จะมีวิชาที่เป็นเฉพาะตัวของอาจารย์แต่ละคนแตกต่างกันไป ใครชอบวิชาไหนของอาจารย์คนไหน เล่นกันซะนะ
Leave it to me.
ไปดูวิชาที่เรายังไม่ได้ทำ มีภารกิจอะไรกันบ้าง แล้วภารกิจกูก็เลือกได้เลยว่าจะเล่นกับ friend หรือไป join quest คนอื่นเขา แล้วก็เล่นโซโล่ได้ ใครชอบเล่นแบบไหนตามบาย แล้วก็จะมี rank เป็น rank A B C D แต่ตอนนี้มีแค่ rank C กับ D rank อื่นผมก็ไม่รู้นะว่ามีไม่มี ไปดูกันซิมีอะไร โอ้ ไปไป แล้วบอกเลยว่าอาจารย์เราก็จะไปสู้ด้วยทุกครั้งที่เราสู้ อาจารย์ก็จะไปด้วย นี่มันซาสึเกะอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมซาสึเกะดูแปลกๆอะ กราฟิกคืออย่างสวย
Teamwork, everyone.
นี่หัวเคยเรื่องที่7ของเรา
Gotta keep pushing!
ไหน โอ้ย
You aren't getting away! Go! You aren't getting away!
เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ เก่งมากเลยค่ะอาจารย์ เอ้ย เก่งจัง สุดยอดเลยค่ะอาจารย์ เฮ้ยยังมีอีกอันเนี้ย อืม
Sorry, but nope.
อืม ไหน
It's about time we finish this.
เยี่ยมเลยค่ะอาจารย์ไหนไปสู้กับตัวอะไรต่อ แล้วก็เวลาคนเล่นก็จะมีนินจาให้หลายสายเลือกใครชอบเล่นสายไหนตามสบายอีกเช่นเคย รู้สึกขาว โผล่มาจากไหนกันเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมด อะไร
Gotta keep pushing.
อยู่ไหน อยู่ไหนไหน อืม อืมอืม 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 ไม่ยอมตกง่ายๆหรอก โอ้ย อืม โอ้ย
Wide open. Paralysis Jutsu!
อืม อืม โอ้เยี่ยมเลยค่ะอาจารย์
Gotta keep pushing.
โคตรเก่ง สมคำว่าโฮคางิรุ่น7จริงๆอ่ะตัวอะไรวะ ตัวอะไรเงี้ย โอกามาคิจิ อ๋อ ไปเลยค่ะโฮคางิรุ่นที่7อาจารย์คะอืมอืม อืม อืมอืมเอาเลยค่ะอาจารย์อืม อือหือ อืม นี่ระหว่างต่อสู้ก็สามารถเปลี่ยนสายตีได้ มาสายวิชานินจาบ้าง นี่มังกรเพลิง อืม นี่ไง เร็วเร็วเร็ว งั้นผมไปช่วยนะคะอาจารย์ นี่มังกรเพลิง เพลิงยักษ์ โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะไม่ให้ไอ้นี่เลยใช่ไหมเนี่ย ปล่อยมาซะเต็มยศเลยนี่ไง นี่เจออีกดอก รอซะลำบากเลย ไปต่อหรอคะอาจารย์ อ๋อจบเรียบร้อย อะไรอ่ะ ไปดูของหน่อยสิ
Welcome. Welcome.
ไหนมีภารกิจอะไรน่าสนใจอีก อ๋อ อาจารย์ไกนี่หว่า อาจารย์ลีว่าไงล็อกลี ให้หนูทำภารกิจอะไรคะ เห็นว่าปวดสายวิชา ภารกิจอย่างนี้เนี่ยนะ
Thanks for coming.
แต่ละคนนี่แต่งตัวดูดีมีสีสันทั้งนั้นเลย
Time to get serious.
สวัสดีค่ะอาจารย์
Hey, what are you doing?
ทำอะไรภายใน 30 นาที
You are late. You should have come 30 minutes early.
โอ้โหมาเลทแค่30นาทีนับด้วยแล้วเนี่ย
Today, two of the most powerful people in the village are going to train us.
จะมาทดสอบกับฉันสินะ
Let us go all out and fight until we drop.
แน่นอน พร้อมแล้วก็เข้ามา ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไป
And please do not go into the deep part of the forest. It is extremely dangerous. Now then, let us begin our training.
พร้อมแล้วนะ
Are you ready?
แน่นอนค่ะ
Okay, we are counting on you two.
โอเคมาต่อกันเลย 2 นาที
Please help us train.
ฉันจะทดสอบพวกนาย2คนเอง
So, are you ready to begin?
พร้อมกันแล้วใช่ไหม
Naruto Uzumaki has arrived!
นารูโตะเมื่อกี้ พร้อม
I'm ready to help you train for real, Bushy Brows!
ว่าไงจ้าอาจารย์คาคาชิ
Paralysis Jutsu!
ไม่โดน
Over here!
อาจารย์คาคาชิดีจริงๆอาจารย์นารูโตะ ว่าไงคะนารูโตะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยคาคาชิเล่นเก่งดีจริงๆ ไอ เยี่ยมมากกับอาจารย์นารูโตะ แต่ไงก็เป็นแค่ร่างก๊อปปี้คงจะกำไม่ได้ง่ายหรอก นี่คอมโบคู่รู้จักไหม โอ้ยโดนราเซกัน
Leave it to me!
เยี่ยม
Now, I am on fire! <sighs> I knew we would be in for a real fight!
การต่อสู้ช่าง เหน็ดเหนื่อยจริงๆ
But our training is not over yet.
แต่การเทรนยังไม่จบหรอกนะ จบได้ไงกันล่ะไป เอ๊ะเราทำอะไรกันต่อ
Thank you very much.
Paralysis Jutsu!
Okay.
เออนั่นเนตร
Time to get a little more serious.
วงแหวนนี่หว่า โอ้ย
Let's turn up the heat!
โอ้เนตรวงแหวนเนตรหนึ่งดอก
They're surprisingly
นี่ไง อืม โอ้ยรุมตีไม่เข้าท่าเลยนะคะอาจารย์ โอ้ย นี่ไง เกือบไปแล้วไหมล่ะ
That was fun.
โอ้ย
We haven't lost it.
Paralysis Jutsu! Sage Jutsu!
Looks like I blew it.
มาอาจารย์ โอ้ย
We haven't lost this yet.
พันปักษาเก่งดีจัง เก่งดีจังพันปักษาเนี่ย
I will be fine on my own.
อืม นี่ไง
We haven't lost this yet.
นี่ ไง โอ้ยรู้สึกจะจบยากเอาละค่ะอาจารย์อย่างนั้นละค่ะ อืม
Leave it to me.
เยี่ยมมากเลยอาจารย์ เฮ้ย นี่ไง อืมใช้เรียกแหวนเก่งดีเกิน เ
This is
Not so fast.
กือบอีกแล้ว เยี่ยมมากเลยค่ะอาจารย์
I will be fine on my own.
ไปไหนต่อ
That is the end of our second training session. It was a tough fight, but Guy Sensei would only laugh at me if I were to give out here. Okay, time to get pumped up for our next battle.
เราไปการต่อสู้กระโดดต่อไป กันเลย
Leave it to me.
อือหือ
I will be fine on my own. I will be fine on my own.
วนกลับไป ที่เดิมเนี่ยนะ
Sage Jutsu!
Thanks. Thank you very much.
นี่คงเป็นของจริงแล้วสิ
Impressive. Well then,
ชัดเลย โอ้ ย
guess I'll get serious now too.
ไม่รำคาญจริงอาจารย์คาชิเนี่ยใช้เนตรเก่งไปเปล่าจ้องให้ใช้รักษาอยู่ได้ อืม
Haven't lost this yet.
2 รุม 1ไม่แฟร์กันเลยนะอย่างนี้ อืม อืม อย่างนั้นนะคะอาจารย์โอ้ยโดนเรียนกันอีกแล้ว
Jutsu Straight Line Formation!
เข้ามา อืม อืม โอ้ย แปรอีกแล้ว ตุ้มเก่งดีจังวะ อืม คาคาชิต้องใช้พันธขาอย่างเดียวเลย นี่เกียน ในเมื่อชอบเล่นอย่างนี้ก็จัดให้ นี่ไง อืม นี่ อืม
No, I am on fire! I cannot believe we made it this far. Wow, great work! All right, next comes our final spar.
จบแล้วเหรอ
I will be fine on my own.
อือหือ
Leave it to me!
กลับไปที่เดิมมาเพื่ออะไรเนี่ย
Leave it to me! For our last bit of training, Naruto is going to call out someone special.
นี่คือตัวจริงที่เราต้องจัดการให้ได้เลยถึงจะจบ quest กามาบุนตะอีกแล้ว แต่เป็นตัวพ่อนะ ไม่ใช่ตัวลูกคนละตัวกัน โอ้ย เฮ้ย เล่นไม่ดีเลยนะ นี่ไง นี่ไง อยู่ไหนอีกเนี่ย โอ้โห นี่ก็ล่อปล่อยแต่คาถาน้ำอย่างเดียวเลย นี่ไงมังกรคำราม เออมังยักษ์ เฮ้ย นี่เก่งจังวะ เก่งขนาดนี้ได้ถ้วยรางวัลดีไหมเนี่ย นี่ไง ไปไหนอีกเนี่ย นู่นอีกแล้วเหรอ นี่เก่งจังวะ นี่เก่งจังเลยอะ มังกร มังกรคำราม นี่ เออน่าดี เออมังบอลยักษ์ บอลคำราม นี่ เรานี่ใช้แต่คาถานินจาอย่างเดียวเลย โดนหรอกเว้ย โดนหรอก เอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โดนได้ไงวะ อยู่ไหนเนี่ย จบเรียบร้อยสักที เอ้า เราตกได้ไงอ่ะ
We did it! Wow! I was really able to feel myself grow as a result of this training! Well, let us keep on honing ourselves, okay? Thank you. Thank you so much!
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากอะไรนะยังไม่ใช่ออกโรงเลย
Yeah! I am counting on you.
จบเป็นที่เรียบร้อยเห็นได้ว่าความสนุกสนานของเกมนี้โคตรสนุกใครชอบอาจารย์คนไหนอยากเรียนวิชาอะไรมากันเลยอารมณ์เหมือนคุณได้อยู่ในการ์ตูนน่ะ นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดหรือแบบเฮ้ยพี่ทำไมไม่เปย์ผมก็ต้องขออภัยในความสนุกนี้เพราะเนื่องจากผมไม่อ่อนอังกฤษไม่ค่อยเก่งก็จะแปลให้ได้เป็นบางจุดบางฉากไปแต่ก็จะพยายามแปลให้ได้มากสุดเท่าที่แปลได้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ และกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่กัน ไม่อยากพลาด 48 ชั่วโมง ดูกันเยอะกดไลค์กันเยอะๆกด Subscribe กันเยอะๆใครมีไอเดียเจ๋งๆในการทำ 48 ชั่วโมง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ส่วนใครอยากมาเข้าร่วมสนุกกับ 48 ชั่วโมง ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเดียวกัน คลิปหน้าอยู่ในเกมอะไรตัวอะไร มาเจอกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน